ครับสวัสดีครับ OHM Toys Channel นะครับวันนี้มา รีวิวนะครับตัว ซามูไรนะครับมาในร่างของบูกตินะครับสวยงามนะครับเป็นรถรุ่นแรกๆนะครับที่เข้ามาขายนะครับ ตัวนี้นะครับได้มาอยู่250นะครับ เป็นงานฮักโบนะครับของแท้นะฮะ ซื้อที่เดอะมอลล์นะฮะตอนนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะมี เฉพาะมือสองแล้วมั้งหรือว่ารุ่นใหม่ออกมานะครับ เดี๋ยวมาดูรูปทรงของรถก่อนนะครับ สวยนะสีสวยมากนะครับแล้วก็ ที่แปลงเป็นรถเพราะว่าร่างซามูไรขี้เหร่มากนะฮะ ด้านหลังนะครับ ใครเพ้นได้เพ้นเลยนะสวยจริงนะครับร่างรถนะครับ ครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวเรามาแปลงร่างกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ไม่แนะนำนะผมเอามาให้ดูเฉยๆนะครับใครที่ตามหานี่ผม ไม่แนะนำนะฮะดึงตรงนี้ออกก่อนเลยนะฮะ ไม่แนะนำให้ซื้อนะฮะ ดึงตรงนี้ออกนะครับ พับด้านหลังนะครับ นะ อันนี้เป็นด้านขาเขานะด้านขาเขา นะครับ นี่นะครับ นี่แค่ขาก็ขี้เหร่แล้วนะฮะ ครับ มีตัวล็อกอยู่นะตรงนี้ นี่ตรงนี้ มีตัวล็อก นะครับ ขายาวเก้งก้างมาก นะฮะ ตัวหัวนะครับพับลงนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวนะอาจจะพับยากนิดนึงนะครับ นี่นะครับ นี่ตัวแขนนะครับก็ ตัวนี้นะครับจุดเด่นของมันนะครับก็คือหมุนเนี้ย นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ หมุนตรงนี้แล้วดาบมันจะกลางนะฮะ นะครับ ดาบมันจะกลาง นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ เขาวางขายนะครับแล้วก็ พอไปเห็นแล้วรูปรถสวยนะครับแต่รูปซามูไร ไม่สวยเลยนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะ ดูหน้ นะครับ ดูหน้าของซามูไรกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ครับ ดูหน้าของซามูไรนะครับ ดูหน้าซามูไรก็โอเคนะ ครับ ดูตัวท้องนะครับ เขาก็ทำเป็นแบบไอตัวตาปกตินะ ขานะฮะ ฝ่าเท้านะครับ ไม่สวยเลยนะ ทั้งแขนด้วยก็ไม่สวยนะครับ ด้านหลังนะฮะ มันแปลงแบบทื่อๆเลยครับ ตามงบประมาณของรถ <laughs> ของราคารถนะครับ ตัวนี้ก็แต่ทำสีมาดีนะผมว่า มันตัดดี นะครับ ข้อเสียตัวนี้เนาะเวลามันกางแขนไม่ได้มันต้องหมุนนะเนี่ย หมุนอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ หมุนปุ๊บดาบมันจะกางออกนะ หมุนแล้วดาบมันจะกางออก นี่หน้าผมไม่ได้หันนะมันหันตามการหมุนนะ เนี่ย ดีๆนะยังมันหมุนได้นะ 3-4 ปีแล้วตัวนี้ นะครับผมแปลงเป็นร่างรถอย่างเดียวเลยแปลงเป็นร่างหุ่นขี้เหร่มากนะ ครับตัวหุ่นเดี๋ยวเรามาวัดส่วนสูงกันก่อนนะครับตัวหุ่นสูง เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจับหุ่นยืนก่อน นะครับตัวหุ่นสูงอยู่ที่นะฮะ เดี๋ยวขยับนิดนึง ตั้งยากเหมือนกันนะตัวนี้ขามันงอกแงกงอกแงก ตัวหุ่นนะครับสูงอยู่ที่17 เซนนะครับถ้าวัดจากตรงนี้นะถ้าวัดจากหัวนี่อยู่14 เซนนะครับ ครับก็ตัวนี้ไม่แนะนำนะไม่แนะนำให้ซื้อเลยนะครับก็ ดูอย่างเดียวก็พอนะ <laughs> เดี๋ยวแปลงไปร่างรถกลับดูนะครับว่าแปลงง่ายไหมตัวแปลงง่ายนะครับ นี่ตัวนี้นะพับขาครับกลับคืน ดึงตัวนี้ออกมานะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ปรับตรงนี้ ปรับตรงนี้ นะครับ นี่เป็นแบบนี้แล้วก็พับตัวนี้เข้าไปนะ พับเข้าไปปิดตัวหุ่นนะฮะ นะครับปึ๊บ มีล็อกนี่ล็อกตรงนี้อยู่นะ โอเคนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ พับเข้าไปนะครับในส่วนของตัว ขาแขนนะครับ นะฮะ แล้วก็ทำการปิดในส่วนของด้านท้ายนะฮะ ครับก็ไม่แนะนำนะตัวนี้ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะฮะ <laughs> ครับ อันนี้ก็ร่างรถสวยนะครับ ร่างรถสวยแต่ร่างหุ่นไม่สวยนะครับถ้าใครชอบร่างรถแล้วไปทาสีก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาร่างหุ่นเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ ครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสวัสดีครับ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า